อัปเดตครีมซองเซเว่นใหม่น่าใช้มากๆนะครับครีมกันแดดแบบซองจาก Biore UV Aqua Rich นั่นเองครับน่าลองอย่างไงน้องก็แชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับน้องก็จะมาอัปเดตครีมซองเซเว่นใหม่น่าใช้มากๆกันอีกแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับแดดแรงมากๆนะครับไอเทมหนึ่งที่น้องโก้พยายามมองหาแล้วก็อยากมารีวิวอยากมาแชร์กับคุณผู้ชมได้ทราบนะครับนั่นคือเรื่องของครีมกันแดดนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเขามีครีมกันแดดมาใหม่นะครับที่แรงมากๆนะตอนนี้นะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้จาก Biore นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในรูปแบบของขวดนะครับที่เป็นครีมกันแดดในตำนานที่โด่งดังมากๆขายดีมากๆกันอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าตอนนี้เขามีในรูปแบบซองเจ้าซองนี้นั่นเองนะครับซึ่งมาใหม่แล้วก็น่าใช้มากๆในคลิปนี้นะครับน้องก็จะมาแชร์ฟังว่าเจ้า Biore UV Aqua Rich ตัวนี้นะครับทำไมถึงขายดีแล้วเขามีดีอย่างไรครับแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับสำหรับเจ้าครีมกันแดดในรูปแบบซองที่น้องก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังในคลิปนี้นะครับมาจากแบรนด์ Biore เจ้าซองสีฟ้าสูตรนี้นั่นเองนะครับเขามีชื่อเต็มๆว่า Biore UV Aqua Rich นะครับเป็นสูตรเจลมีค่า เอส พี เอฟ อยู่ที่ spf ห้าสิบ บวก พี เอ อยู่ที่ สี่ บวกเลยทีเดียวครับซึ่งเจ้าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ที่เขาพยายามปรับปรุงขึ้นมานะครับให้มันดีมากขึ้นนะครับซึ่งน้องโก้เนี่ยจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าเขามีการปรับสูตรอยู่กี่ครั้งนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ให้ดูน่าใช้มากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัตินะครับมีค่า เอส พี เอฟ ที่สูงมากๆอย่างค่า spf ห้าสิบ บวก พี เอ อยู่ที่ สี่ บวกนะครับสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเจลนะครับเขาบอกว่าเนื้อเจลเนี่ยนะครับบางเบาเกลี่ยได้ง่ายซึมได้เร็วแล้วก็ไม่เป็นคราบอีกด้วยเป็นสูตรน้ำนะครับสามารถให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำหลังจากใช้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าผ่านการทดสอบแล้วนะครับไม่เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวและใครนะครับที่รู้สึกว่ามีการเหงื่อออกได้ง่ายหรือว่าต้องไปเจอน้ำไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ติดทนได้ยาวนานนั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวน้องโก้จะลองบีบเนื้อครีมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเนื้อของเขาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวน้องโก้เนี่ยต้องบอกว่าน้องโก้เนี่ยเคยใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับที่เขายังไม่ได้มีการปรับสูตรแต่อย่างใดเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะครับสำหรับเนื้อสูตรใหม่นี้นะครับเป็นสูตรที่มีเนื้อขาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเกลี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่ายเหมือนเดิมเลยทีเดียวแล้วก็กันแดดนะครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้พอสมควรครับหลังจากเราเกลี่ยไปนะครับเนื้อกันแดดเนี่ยนะครับก็จะซึมลงสู่ผิวไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความมันวาวไม่ทิ้งความเหนียวเนื้อหนาไว้เลยนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับอากาศที่ร้อนอย่างบ้านเรานะครับแล้วก็คนที่ผิวมันแบบน้องโก้เนี่ยชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะครับแล้วก็ซึมลงไปในผิวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามือน้องโก้นะครับมันจะมีความสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับเจ้าตัวกันแดดตัวนี้ มันหลังจากทาไปแล้วนะครับมันก็สามารถปรับผิวเนี่ยให้ดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นนิดหนึ่งครับสำหรับวิธีการใช้ครีมกันแดดอย่างถูกต้องนะครับน้องโก้แนะนำอยู่เสมอครับว่าถ้าคุณผู้ชมใช้นะครับในปริมาณน้อยเนี่ยมันไม่สามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี ได้อย่างเพียงพอนะครับก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับทาในปริมาณสองข้อนิ้วนะครับเต็มๆสองข้อนิ้วแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะครับเจ้าครีมกันแดดตัวนี้นะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าสามารถทาทับเมคอัพในระหว่างวันได้นะครับหรือว่าทาเติมเวลาที่เรานะครับรู้สึกว่าเออจะออกไปกินข้าวไปเจอแสงแดดทาตอนเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถทาทับเมคอัพในตอนกลางวันต่อได้เลยนะครับเพื่อให้ปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ก่อให้เกิดการเป็นคราบนั่นเองครับเป็นไงบ้างคะสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้มาอัปเดตให้ฟังแล้วนะครับใครมีไอเทมใหม่ๆน่าสนใจขนาดนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างนะครับเผื่อน้องโก้จะได้เอามาแชร์แล้วก็มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย